The leaves are falling.
สวัสดีค่ะ Guten Tag พบกับเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน ปลูกผักสวนครัวหน้าร้อน
Daylight's growing shorter.
มื้อนี้ก็สิมาปันจักรยานในฟาร์มค่ะ มื้อนี้ก็จะปั่นไปไกลกว่าเก่าค่ะ จุดมุ่งหมายก็คือ เห็นต้นไม้ใหญ่ข้างหน้าบ่คะก็สิไปนั่งพักอยู่นั่นล่ะค่ะ ตรงนั้นก็จะมีบ้านเราก็จะเรียกเป็นศาลหรือเป็นวัดขนาดเล็กหรือว่าเป็น
Your biggest sweater.
ก็เว้าง่ายๆว่าศาลน่ะเนาะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็เรียกว่าKapelle เด้อ หม้องที่ว่าไว้ปฏิบัติธรรม ว่าผู้ใดแบบว่าอยากจะเข้าไปนั่งวิปัสสนาประมาณเนี้ยค่ะ เข้าไปได้ เข้าไปนั่งทำสมาธิอิหยัง สวดมนต์หยังก็ได้ เฮ็ดได้เบิดค่ะ ของเยอรมันนี่เด้อค่ะ ตอนแรกข้อยมาข้อยก็สงสัยว่ามันคือหยัง สามีเพิ่นบอกว่าเขาเรียก Kapelle บ่แม่น Kirche เด้อ เป็นหม้องแบบปฏิบัติธรรมสวดมนต์ค่ะ แต่ว่าข้อยก็เลยสงสัยก็เลยเข้าไปเบิ่ง ในนั้นก็สิมีพระพุทธรูปเนาะ เป็นของศาสนาของเขาที่เขาปฏิบัติอะเนาะ เพิ่นก็สิมีรูปปั้น อาจสิบ่รู้ว่ารูปปั้นหยัง อาจจะเป็นรูปปั้นพระเยซูหรือประมาณนี้มั้ง แล้วก็พระแม่อิหยัง ข้อยก็บ่รู้จักเนาะ นี่แหละ เขาก็มีจุดเทียนจุดหยังอยู่ข้างใน ข้อยสังเกตเบิ่งก็จะมีเบาะนั่งสองใบจั่งซี้ เขาเจ้าก็แนบไว้ คือสิมีคนเขาเจ้าแวะมานั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็คล้ายๆบ้านเราล่ะค่ะ มีศาลมีหยังแล้วแต่ความศรัทธาเป็นความศรัทธาเนาะ แล้วแต่แบบผู้ใดสิมานั่งหรืออยากมาปฏิบัติมาสวดมนต์เงียบๆค่ะ นี่ค่ะ Kapelle ก็เงียบสงบดีค่ะ ร่มรื่น พอเข้ามาก็แบบความรู้สึกเนาะค่ะ พอเข้ามานั่งก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมหอมหอมแบบหอมคล้ายๆดอกมะลิ มันเป็นกลิ่นหอมๆนะคะ ความรู้สึกนะที่ได้กลิ่นน่ะค่ะ ลมก็พัดเย็นสบายค่ะ ตอนแรกน่ะมาถ่ายเด้อ มันก็เป็นภาพมืดๆค่ะ บัดนี้ก็เลยบอกว่า โอ๊ย ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อค่ะ พอพูดคำว่าขออนุญาตถ่ายรูปแบบ มันก็เหมือนมันสว่างขึ้นน่ะค่ะ แบบก็เลยงง เอ้า กล้องมันหยังมันคือมืดๆจั่งซี้นะ ก็งงคือกันก็เลยเอะใจ อุ๊ย มันก็ได้กลิ่นหอมๆลอยมาเนาะ ก็เลยว่าขออนุญาตถ่ายรูปมาเด้อ บ่ได้มาเฮ็ดอิหยังบ่ดี ก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นคือสิฟังภาษาไทยเราเข้าใจอยู่ดอกเนาะ ข้อยก็ถ่ายสักพักหนึ่งข้อยก็นั่งเล่นนั่งหยังเนาะ ลมก็พัดมาเย็นเย็นเย็นสบาย แล้วก็ได้กลิ่นหอมๆโชยมาเป็นบางครั้งก็บ่กล้าทักเด้อค่ะ ก็เงียบๆไว้นะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศหน้าร้อนในฟาร์มข้อยก็สิอยู่ไวเยอร์เด้อค่ะ ไวเยอร์อันเฮสเซน เป็นเมืองน้อยๆ เป็นหมู่บ้านน้อยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามค่ะ